สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกมสนุก
ที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงจุดเด่นของ Commy Power Bank ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ Safety Valve สองชั้น และที่สำคัญนะคะ เขายังมีการรับประกันการระเบิดเป็นวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทอีกด้วยค่ะ
และเกมของเราในวันนี้ก็คือ
สองวาล์วสองชั้นไม่ระเบิด เป็นผู้ชายต้องเสียสละค่ะพี่จิม
โอ้น้องโบพูดขนาดนี้แล้วไม่ไปไม่ได้แล้ว
กติกาในวันนี้ใช่ไหมคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ
พร้อมแล้วครับ
คนหนึ่งในทีมเนี่ยต้องโหนสลิงโรยตัวลงไปพร้อมกับถือลูกบอล ส่วนอีกคนนึงเนี่ยต้องนั่งเรือเป็ดน้ำอยู่ข้างล่าง และถือตะกร้ารอรับลูกบอลเปรียบเสมือนเป็นสองชั้น แล้วก็มีสองวาล์วคือเรามีโอกาสให้สองลูก สู้ค่ะ
ไปลุย
จะลงไหมโอ้โห
โอ้โหใกล้เคียงมากเลย เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวใกล้เคียงใกล้เคียง
ไปเลย
เฮ้ยโอ้ ลงไปแล้ว และแล้วเราก็ได้ทีมผู้ชนะแล้วครับน้องโบวี่ได้แก่ทีมขนมครกวิงวิง
Commy Power Bank นะคะ แบตเตอรี่สำรองมาตรฐานญี่ปุ่นพกเอาไว้เนี่ยอุ่นใจมากนะคะเผื่อโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตแบตหมดนะ จะได้ไม่พลาดการติดต่อได้ตลอดเวลานี้สำคัญมากจริงๆนะคะ
อือฮึ อืม ต้อง
และก็นี่ค่ะ รับประกันแบตระเบิดเป็นวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท อุ่นใจแน่นอน